มันน่าจะรีบออกมาเลยเนาะรถตู้นี่ก็ได้โอ้
อันนี้ขวามือชมพูภูคา อ้าว ถึงแล้วค่ะ อำเภอปัว ว่าไงปัว ถึงแล้ว จะเข้าไปซื้อข้าวเหนียวไหมเนี่ย
ซื้อ
โอ้เกาะกลางนี้ปรับปรุงเยอะเลยนะเนี่ย พ้นเขาลูกนี้ ดูวิว ไปบ้านย่าน้องน้ำมนต์ แวบ ถึงแล้ว แวะไหนตรงไหน
ปั๊มก่อน
ปั๊มปตทใช่ไหม โอเค